หิวหิวมาเลิกเรียนมา กินข้าวแมวนะคะ ก็คือข้าวสวยร้อนๆคลุกกับปลาซาบะนะคะ ไม่มีปลาทูใช้ปลาซาบะแทนเนาะ อร่อยมากลิซ่าชอบมากเลย เมนูนี้ใช่ไหมลูกลิซ่าชอบมากเลย เป็นเนื้อปลาซาบะรมควันนะคะ เอามาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เมนูนี้ ถ้าผู้ใหญ่ทานก็คือเพิ่มพริกซอยลงไปเนาะ เพิ่มพริกซอยลงไปโอ้โหเลิศมาก พริกต้นหอมซอยลงไปหน่อยนึงแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ง่ายๆ เมนูง่ายๆบ้านๆที่เด็กคนนี้ชอบมาก อ้าปากรอเลย
ไม่ร้อน
ลิซ่ากินข้าวกับอะไรนี่
อ่ะ
เนี่ยในปากให้หมดก่อนนี่มันคือเมนูอะไรลูกกินข้าวกับอะไรเนี่ย
กินหมด
ลิซ่าจะกินหมดเลยใช่ไหมจะกินให้หมดเลย ทรงผมก็เพิ่งเลิกเรียนมานะคะ ก็ทรงผม ป้าป้ารวบให้ก็ จะประมาณนี้ นะไปโรงเรียนวันนี้ เคี้ยวให้หมดก่อนเนาะ เอา <laughs> ให้ข้าวคลุกแมว เดี๋ยวค่อยดู